โอเคครับผมต่อไปนะครับก็คือการผสมเครื่องดื่มค็อกเทลโดยการรินเหล้าออกจากขวดนะครับทีนี้ปัญหาของการรินเหล้าออกจากขวดก็คือขวดเหล้าส่วนใหญ่นะครับมันไม่มีตัวช่วยรินที่จะช่วยให้รินได้ช้าๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ระมัดระวังรินปุ๊บมันก็จะไหลออกมาแบบครึ่งขวดเลยถูกไหมครับดังนั้นบาร์เทนเดอร์ก็จะต้องมีนี่เลยครับผม ตัวช่วยรินนะครับมีมากมายหลายแบบนะครับ pourer เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นพลาสติกนะครับหรือจะเป็นแบบสแตนเลสแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบมีตัวปิดแบบนี้ นะครับพอรินเสร็จเราก็ปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้มันกระชอกออกก็ได้นะครับหรือแบบทันสมัยขึ้นมาหน่อยแบบนี้นะครับมันจะมีตัวตัดนะครับซึ่งเขาจะออกแบบมาว่าเราต้องการให้รินครั้งหนึ่งเนี่ยแอลกอฮอล์ออกมามากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างเช่นตัวนี้คือออกมาสามสิบมิลลิลิตรนะครับเราก็ใส่ลงไป นะครับนะแล้วเราก็รินโดยหลับหูหลับตารินได้เลยไม่ต้องไปกะอะไรเลยไม่ต้องมีไม่ต้องมีอะไรตวงทั้งสิ้นพอเราเทเสร็จมันก็จะรินออกมานะครับพอออกมาครบสามสิบมิลลิลิตรมันก็จะตัดเองอัตโนมัติอันนี้ง่ายมากนะครับอ่ะเรียกว่า pourer นะครับส่วน pourer มาตรฐานทั่วไปที่ใช้ก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับซึ่งไม่มีตัวตัดทีนี้เวลารินเวลารินนะครับ <coughs> เราจะต้องมี jigger นะครับเพื่อตวงปริมาตรของมันโอเคนะครับด้านใหญ่ด้านใหญ่นี่สามสิบมิลลิลิตรด้านเล็กนี่สิบห้ามิลลิลิตรใช่ไหมครับหรือฝรั่งเขาจะเรียกว่าออนอันนี้คือหนึ่งออนด้านเล็กนี่คือครึ่งออนโอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสูตรค็อกเทลบอกว่าหนึ่งออนก็ใช้ด้านใหญ่รินรินเครื่องดื่ม ใส่มาเต็มด้านใหญ่ได้หนึ่งออนก็รินใส่แก้วรินใส่ shaker รินใส่อะไรก็แล้วแต่โอเคนะครับนะนี่เรียกว่า jigger อันนี้เรียกว่า pourer นะครับ โอเคถัดมานะครับเเมื่อเรารินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเราใช้ไม่หมดนะครับยกตัวอย่างเช่น แชมเปญนะครับลูกค้าสั่งแชมเปญมาแล้วเขายังกินไม่หมดเขานั่งคุยกันไปอีกชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับกลัวว่ามันจะจืดชืดเราก็จะต้องมี stopper คือตัวนี้นะครับ stopper bottle stopper นะครับวิธีการใช้ก็ง่ายมากก็คือกดมันลงไปแล้วก็หนีบมันก็ล็อกเอาไว้ โอเคนะครับก็จะช่วยให้เครื่องดื่มของเรามีอายุนานขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเครื่องดื่มที่มันมีความซ่าความซ่ามันก็จะไม่หมดเร็วจนเกินไปนะครับแบบนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็น bottle stopper เช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่ใช้กับพวกขวดโซดาแหละแต่อันเนี้ยจะใช้กับขวดแชมเปญโดยเฉพาะโอเคนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเวลาเราผสมเครื่องดื่มค็อกเทลนะครับบางสูตรเนี่ยเราจะต้องกรองน้ำแข็งกรองฟองมันออกกรองน้ำแข็งกรองฟองมันออกเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีตัวกรองตัวกรองก็คือตัวนี้นะครับ เราเรียกมันว่า strainer นะครับ มีอยู่ สอง แบบด้วยกันนะครับ อันนี้คือ strainer แบบใช้อันเดียวนะ กับ strainer แบบใช้ สอง อัน เราเรียกมันว่า double strainer นะ วิธีการใช้งานใช้ยังไง ใช้ง่ายมากเลยนะครับ ก็คือเอา strainer เนี่ยนะครับ พอเราผสมเครื่องดื่มเสร็จเรียบร้อย shake เสร็จเรียบร้อย เราไม่ต้องการให้น้ำแข็ง เราไม่ต้องการให้ฟองมันออกมาใช่ไหมครับ เราก็เอา strainer ปิดลงไปแบบนี้ เอาเอาด้านที่มันเป็นเหมือนงองอเนี่ยนะครับ คว่ำลงไป โอเคนะครับ แล้วก็เอานิ้วกดเอาไว้ แล้วเราก็รินได้ โอเคเนาะ อ่ะนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้เรียกว่า muddle หรือ muddler นะครับ muddle นะครับ แปลว่าบด แปลว่าบดนะครับ ก็คือใช้ในการบดนะ ไม่ใช่ตำนะ ไม่ใช่ตำส้มตำนะครับ ใช้ในการบดนะ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องดื่มที่ชื่อว่า โมจิโตะนะครับ เราจะหั่นมะนาวแล้วก็ใส่ลงไปในแก้ว แล้วเราก็เอา muddle เนี่ยนะครับบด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 นะครับ ให้น้ำมะนาวมันออกมา เครื่องดื่มมันจะได้มีความเปรี้ยวอร่อยอร่อยนะครับนะอ่ะเราจะใช้ muddle ตัวนี้นะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่บาร์เทนเดอร์จำเป็นที่จะต้องมีอยู่ติดบาร์เป็นประจำ แล้วก็จะต้องใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับออพอแค่นี้สำหรับอุปกรณ์ชุดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูอุปกรณ์ชุดถัดไป ขอบคุณครับ